สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าเตี้ยปืนโตกันเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลพร้อมข้อมูลที่อัดแน่นและฟันธงแบบเข้าเป้า มาถึงวันสุดท้ายของเดือนกันแล้วศุกร์ที่ 31 ตุลาคม มีลีกใหญ่อย่างบุนเดสลีกาเยอรมัน และก็ลาลิกาสเปนกลับมาลงสนาม นอกจากนี้ก็มีลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ลีกสูงสุดเนเธอร์แลนด์และโปรตุเกสรวมไปถึงอาร์เจนตินาลงเล่นกันด้วย ติดตามการวิเคราะห์เข้มๆกันได้เหมือนเดิม เช่นเดียวกับกิจกรรมพิเศษรับประกันบินบอลตายในเกมบุนเดสลีกาคู่ระหว่างเอาก์สบวร์กกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รับเครดิตคืน 20% กันไปเลย และอีกช่องทางที่อยากให้ติดตามคือกลุ่ม VIP บอลสด เรามีตัว VIP แจกกันทุกวัน มีผลงานย้อนหลังให้ดูกันด้วย กดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างกันเหมือนเดิม ไปดูโปรแกรม 9 คู่ในวันนี้กันครับว่ามีคู่ไหนลงสนามกันบ้างบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นเกมระหว่างเอาก์สบวร์กกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับลาลิกาสเปนก็เป็นเกตาเฟ่กับจิโรนาลีกาโปรตุเกสเป็นเกมระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนกับอัลเวอร์กาขณะที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ มีเกมคู่ระหว่างเร็กซ์แฮมพบกับโคเวนทีเอเรดิวิซีฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นะครับ PSV ไอน์โฮเฟนจะพบกับฟอร์ตูน่าซิตทาร์ด ซาอุดิอาระเบียโปรลีกอัลฮิลาลพบกับอัลชาบับแล้วก็อาร์เจนตินาลีกาโปรเฟชชั่นแนล3คู่วันนี้ซานลอเรนโซพบเดปอร์ติโวเลียสตาอินสติติวโตพบกับโรซาริโอเซนทันนีเวโอบอยพบยูเนียนซานตาเฟ่ไปเริ่มคู่แรกที่บุนเดสลีกาเยอรมันเกมระหว่างเอาก์สบวร์กกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเวลา 2:30 ซึ่งเป็นคู่ที่เราจัดกิจกรรมรับประกันบินบอลตายนะครับคู่นี้มาร่วมสนุกกันได้ อันดับในลีกล่าสุดของทั้ง2ทีมเอาก์สบวร์กอยู่อันดับ 15 ของตารางแข่ง 8 นัดมีอยู่ 7 คะแนนขณะที่ดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ 4 8 นัดที่ผ่านมาเก็บไป 17 คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดเอาก์สบวร์กไม่ชนะใครมา 4 นัดติดหลังถูกไลป์ซิกบุกมาอัดจับในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วส่วนกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็โดนโบคุ้มเขี่ยตกรอบเดเบโพคาวคาบ้านส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์เล่นเกมเดเบโพคาวมาเช่นกันก่อนเข้ารอบได้หวุดหวิดจากการชนะจุดโทษไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต ส่วนเกมลีกสัปดาห์ก่อนเอาชนะโคโลน1-0 การเจอกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ชนะได้ฝั่งละ 2 นัดเท่ากันแล้วก็เสมอกันไป 1 นัดโดย 2 นัดที่เอาก์สบวร์กชนะเกิดขึ้นใน 2 นัดหลังสุดที่เจอกันอีกด้วยความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นจะไม่มีเจฟเฟ่กูเวเลฟที่บาดเจ็บ ส่วนแกนหลักอื่นพร้อมลงสนามเหมือนเดิมขณะที่ดอร์ทมุนด์ก็ขาดเพียงยูเลียสดูรานวิลและก็เอมเรชานส่วนลายของบรามี่เบนเซไบนี่ที่เจ็บเล็กน้อยจากเกมกับโคโลนไม่ได้เป็นอะไรมากพร้อมลงสนามช่วยทีมคาดการผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้งคู่นะครับเอาก์สบวร์กฟาเบียนบรีเดอร์น่าจะเล่นเกมลุกร่วมกับทางอเล็กซิสโค้ดและก็มีเมิร์ดโคมู เป็นหน้าเป้าส่วนฟินดาเมนและก็ดิมิทริออสจานูริสที่เป็นสำรองบอลถ้วยจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งทางฝั่งดอร์ทมุนด์ซาอุกิราซี่กองหน้าตัวเก่งที่ได้พักในบอลถ้วยพร้อมกลับมาล่าตาข่ายเหมือนเดิมโดยจะเล่นเกมรุกร่วมกับทางคาริมอาเดเจมี่แล้วก็มักซิมิเลียนไบเออร์ แดนกลางมีเฟลิกเมชากลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับทางมาเซลซาบิเซอร์ส่วนเกมรับนำโดยนิโก้ชลอตเทอร์เบกเรทคู่นี้ดอร์ทมุนด์เหนือกว่า 0.75 ทั้ง 2 ทีมผ่านเกมกลางสัปดาห์มาเหมือนกัน ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องความฟิต เพราะมีการพักตัวหลักบางราย โดยฤดูกาลที่แล้วเอาส์บวกชนะดอร์ทมุนด์ได้ทั้งเหย้าและเยือน แต่มาเจอกันตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่ในโมเมนตัมที่ดีกว่า คุณภาพของทีมก็เหนือกว่าแซโอกิราซี่ได้พักมาเต็มๆ พร้อมช่วยทีม และน่าจะพาทีมบุกแก้มือเอาชนะเจ้าถิ่นคืนได้ โดยที่มีลุ้นยิงทะลุขาดถึง 3-1 คู่นี้มองว่าเสือเหลืองจะตะปบเจ้าถิ่นได้แน่นอน ต่อกันที่ลาลิกาสเปนเป็นเกมคู่ระหว่างเกตาเฟ่พบกับจิโรนาในเวลาตี 3อันดับในลีกล่าสุดเกตาเฟ่อยู่อันดับ 10 ของตารางแข่ง 10 นัดมี 14 คะแนน ขณะที่จิโรนาอยู่อันดับ 20 หรือว่าเป็นบ๊วยของลีกแข่ง 10 นัดมี 7 คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดเกตาเฟ่เพิ่งถล่มคู่แข่งถึง 11-0 ในบอลถ้วยโกปาเดเร แต่ก็เป็นการเจอทีมในลีกล่างๆ ส่วนเกมลีกสุดสัปดาห์ที่แล้วพลิกชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 โดยที่ก่อนหน้านั้นไม่ชนะใครมา 5 นัดติดต่อกัน ทางฝั่งทีมเยือนจิโรนา เล่นบอลถ้วยโกปาเดเรมาเช่นกันก่อนเข้ารอบหวุดหวิดด้วยการชนะในช่วงต่อเวลา ส่วนเกมลีกในสัปดาห์ที่แล้วเสมอโอเบโด 3-3 ใน 5 นัดหลังสุดมีแพ้ไป 1 นัด ก็คือเกมยากกับการไปเยือนบาร์เซโลนาแล้วก็แพ้มาหวุดหวิด 1-2 การเจอกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้เกตาเฟ่ชนะได้ 3 นัด ส่วนจิโรนาชนะ 2 นัด ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นจะไม่มีมานชาดาบินชีที่เจ็บ ขณะที่อับเดลคาบีอับกายังต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกม ในรายของอารานิยอมติดโทษแบน แต่ก็ได้ทางอเล็กซานกีตพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง ทางฝั่งจิโรนามีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะทั้งดอนนี่ฟานเดอร์เบก อาเลคานโดฟานเชส ควรการอส และก็ริการ์ดอาเตโร นอกจากนี้ดาวิดโบรเปสกับโดมินิกรีวาโควิดยังต้องรอประเมินความฟิตก่อนเกม การจัดทัพของทั้งคู่ เจ้าถิ่นเกตาเฟ่จะมีบอค่ามาโยเราจับคู่กับอาเรียนบรีโซในแดนหน้า ส่วนควอนมี่ที่ได้โอกาสในบอลถ้วยแล้วก็ยิงได้ถึง 4 ประตู มีลุ้นสอดแทรกเช่นกัน ด้านกลางยังมีหลุยมิล่าเป็นตัวหลักเหมือนเดิม ทีมเยือนจิโรนาวันนี้จะมีเปาโลกัสซานิก้าพร้อมเฝ้าเสาแทนโดมินิกบรีวาโควิชเกมรุกก็จะให้วลาดิสลาฟวานัสเป็นหน้าเป้าบรานคิว อัสเซดินอูนาฮี แล้วก็โคเอลโรกาช่วยกันปั้นเกม โดยที่เกมรับยังมีดาเล่บริน ตัวเก่าคอยประคองน้องๆ เลยเปิดให้เกตาเฟ่เหนือกว่าเล็กน้อย 0.25 เจ้าถิ่นเกตาเฟ่ได้กำลังใจมาเยอะจาก 2 นัดหลังสุด ที่ชนะในลีกแล้วก็ถล่มคู่แข่งยับในบอลถ้วยโกปาเดเล นัดนี้ปักหลักในบ้านต้องการชนะต่อเนื่องให้ได้ อย่างไรก็ตามเกมอาจไม่ง่ายสำหรับเจ้าถิ่น เพราะว่าจิโรนามาแบบรัดกุม ต้องการหนีจากตำแหน่งบ๊วยให้ได้ ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ได้แย่จนเกินไป โดยใน 5 นัดที่แพ้ไป 1 นัดก็เป็นเกมที่แบบยากสุดๆ กับการไปเยือนบาร์เซโลนา ดังนั้นนัดนี้น่าจะพอยื้อไหวกับการบุกเสมอเกตาเฟ่ได้สำเร็จที่สกอร์ 1-1 มองว่าจิโรนาจะได้ 1 คะแนนสำคัญกลับบ้าน คู่ที่ 3 ไปกันที่ลีกาโปรตุเกสมีเกมคู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนลงสนามพบกับ FC อัลเวอร์กาในเวลาตี 35 นาที อันดับในลีกล่าสุดสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นอันดับ 2 ของลีก 9 นัดที่ผ่านมามี 22 คะแนน ส่วนอัลเวอร์กาอยู่อันดับ 12 9 นัดมี 10 คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดสปอร์ติ้งลิสบอนชนะได้ตลอด 4 นัดหลังจากทุกรายการ และนัดล่าสุดก็คือการชนะอัลเวอร์กา 5-1 ในโปรตุเกสลีกครับรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทางฝั่งอัลเวอร์กา นัดล่าสุดที่แพ้สปอร์ติ้งเป็นการแพ้ 2 นัดติด และก็เสียไปถึง 9 ประตู ก่อนหน้านั้นไม่แพ้ใครมา 3 นัดติด โดยที่ชนะได้ 2 นัด ผลการพบกันของคู่นี้เคยเจอกันมาแค่ 2 ครั้งเท่านั้น นัดล่าสุดก็คือบอลถ้วยเมื่อวันอังคาร ส่วนอีกนัดต้องย้อนไปในปี 2019 ที่อัลเวอร์กาพลิกชนะ 2-0 ในบอลถ้วยโปรตุเกสครับ ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นจะขาดดานิเอลบรากันซ่าและก็นูโนซานโตสที่เจ็บ ส่วนอัลเวอร์กาก็ไม่ได้มีตัวเจ็บเยอะนัก โดยขาดเพียงชีกินโยรายเดียว ในรายของไอแซคเจมและก็ฮูเรียนมาติเนสที่เจ็บก่อนหน้านี้ก็หายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้แล้ว การจัดทัพของทั้งคู่สปอร์ติ้งจะมีหลุยส์ซูอาเรสเล่นเป็นหน้าเป้า แล้วก็ให้ฟรานซิสโกตินเกา เปโดกอนคาเวส และก็โจวานี่เกวนต้าคอยปั้นเกม มอร์เทนฮูมันคุมด้านกลางเหมือนเดิม เกมรับก็นำโดยกอนซาโลอิกนาซิโอเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกส ทางฝั่งอัลเวอร์กาในแนวรุก 3 คนน่าจะใช้ลินคอน มาโกมิโลวาโยวิชรวมไปถึงลูคัสฟิเกเรนโดเล่นร่วมกัน เรทคู่นี้สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นต่อ 2.5 สปอร์ติ้งตั้งเป้าคว้าชัยชนะให้ได้เพื่อแซงปอร์โตเป็นจ่าฝูง นัดนี้มีโอกาสลุ้นประตูทั้งเกมแน่ 2 ตัวหลักในแนวรุกอย่างหลุยส์ซูอาเรสและก็ฟรานซิสโกตรินเกาก็ยิงรวมกันไปแล้ว 13 ประตู แม้อัลเวอร์กาจะพยายามเล่นเกมรับเต็มที่แต่ศักยภาพของทีมที่เป็นรอง ด้วยการเป็นทีมน้องใหม่ก็ยากจะต้านเจ้าถิ่นได้ เจอกันล่าสุดเมื่อ 3 วันที่แล้วก็โดนไป 5 ประตู งานนี้สปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดลังย้ำแค้นได้อีกครั้ง โดยจะชนะไปที่ 4-1 ต่อกันที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมีเกมคู่ระหว่างเร็กซ์แฮมกับโคเวนทรีลงสนามในเวลาตี 3 อันดับในลีกล่าสุดเร็กซ์แฮมอันดับ 16 แข่ง 12 นัดมี 14 คะแนน ขณะที่โคเวนทรีเป็นจ่าฝูงของลีก 12 นัดที่ผ่านมาเก็บไปได้ถึง 28 คะแนน ฟอร์ม5นัดหลังสุดเร็กซ์แฮมชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัด นัดล่าสุดก็คือแพ้คาบ้านต่อคาร์ดิฟ 1-2 ในบอลถ้วยคาราบาวครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ส่วนในลีกสัปดาห์ที่แล้วบุกเสมอมิดเดิลสโบรได้ 1-1 ทางฝั่งโคเวนทรีชนะมา 6 นัดติดซึ่งเป็นในลีกทั้งหมด เรียกได้ว่าฟอร์มดีสุดๆ สมกับการเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ การเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้ในช่วง 10 ปีหลังสุดเคยเจอกันนัดเดียวในเอฟเอคัพเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ซึ่งเบรคแฮมบุกชนะได้ 4-3 ความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เจ้าถิ่นเร็กซ์แฮมจะไม่มีลุยส์บรันต์ เจโรดริเกส แดนนี่วอร์ด แอนดี้แคนนอน แฮร์รี่แอชฟิลด์รวมไปถึงแอรอนเจมส์ที่บาดเจ็บ ขณะที่โคเวนทรีสภาพทีมล่าสุดขาดแจ็คลูโดนี่ โจเอล ลาติโบดิแย โอลิเวอร์โดวิน วิกเตอร์ทอป นอกจากนี้มิลานฟานเอไวก็ติดโทษแบนอีกรายหลังได้ใบเหลืองครบโควต้าผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมเบร็กแฮมจะมีคิฟเฟอร์มัวกองหน้าทีมชาติเวลจับคู่กับจอห์นวินดัสซึ่งทั้งคู่เป็นสำรองในบอลถ้วยเมื่อกลางสัปดาห์ ส่วนด้านกลางมีโจดอบสันกับลูอิสโอไบรอันเป็นตัวหลัก ทางฝั่งโคเวนทรีการจัดทัพแนวรุกจะมีแบรนดอนโทมัสอาซานเต้ที่กำลังฟอร์มดียิงไป 7 ประตูจาก 6 นัดหลัง ลงเล่นร่วมกับทางทาสึฮิโร่ซาคาโมโตะ เอฟรอนเมสันคลาร์กแล้วก็ฮาจิไรท์ ส่วนตำแหน่งแบ็คขวาที่ฟาเดไว้ติดโทษแบนน่าจะเป็นลุควูเฟนดอนได้เล่นแทน เลทเปิดให้โคเวนทรีเหนือกว่า 0.5 สำหรับคู่นี้ ผลงานที่ผ่านมาของเบร็กแฮมยังขาดความแน่นอน เกมรุกไม่เด็ดขาดเท่าที่ควร แม้เล่นในบ้านแต่อาจจะไม่สามารถเก็บแต้มได้เพราะเจอกับโคเวนทรีทีมจ่าฝูงที่กำลังร้อนแรงสุดๆผู้เล่นเกมรุกอย่างโทมัสอาซันเต้และก็ฮาจิไลท์อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มอีกด้วย โคเวนทรีน่าจะสร้างโอกาสได้ดีกว่าก่อนเป็นฝ่ายบุกชนะเบร็กแฮมได้ถึงถิ่น โดยน่าจะชนะที่สกอร์ 2-1 เป็นสกอร์สูง และก็จะทำให้โคเวนทรีขยับหนีคู่แข่งในกลุ่มลุ้นแชมป์เพิ่มเป็น 6 คะแนน คู่ที่ 5 ไปกันที่เอเรดิวิซีฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นะครับ PSV Eindhoven จะพบกับฟอร์ตูน่าซิตทาร์ดในเวลาตี 2 อันดับในลีกล่าสุด PSV เป็นรองจ่าฝูง 10 นัดมี 25 คะแนน แต่คะแนนก็เท่ากับจ่าฝูงเฟเยนูร์ดเป็นรองแค่ประตูได้เสียเท่านั้น ขณะที่ฟอร์ตูน่าซิตทาร์ด 10 นัดที่ผ่านมามีอยู่ 13 คะแนน อยู่อันดับ 12 ของตาราง ฟอร์มนัดหลังสุด PSV กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มยอดเยี่ยมชนะมา4นัดติดในทุกรายการ ซึ่ง 2 นัดหลังเข้าตามากๆ ทั้งถล่มนาโปลี 6-2 ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และก็บุกชนะทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างเฟเยนูร์ด 3-2 ส่วนทีมเยือนฟอร์ตูน่าซิตทาร์ดเพิ่งลงเล่นบอลถ้วยดัชคัพที่ชนะคู่แข่งมาได้หวุดหวิด ก่อนหน้านั้นแพ้ 3 จาก 4 นัด ผลการพบกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ PSV ชนะได้ 4 นัด แล้วก็เสมอกันไป 1 นัด ความพร้อมล่าสุด เจ้าถิ่น PSV ไม่มีใครเจ็บเพิ่มจากนัดล่าสุด ส่วนที่เจ็บอยู่แล้วก็เป็นหน้าเดิมพวกบลูเบนฟานบอมเมล คิเรียนซีดีเดีย และก็อลิซานเพลอา ส่วนทีมเยือนจะขาดซามูเอลบาสเตียง ลามาซานไบลัม อาเรนฮาริโลวิช ดาเรซิงกาเฟน และก็ซิฟฟานออเทล ที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีม PSV จะมีอิสมาเอลไซบารีที่ยิงแฮตทริกได้ในเกมบุกชนะเฟเยนูร์ดเล่นเกมรุกร่วมกับทางเดนสมาน อีวานเปริสิต และก็หน้าเป้ากุสทิล แกนหลักอื่นอย่างมาเตสโควา แซจินโยเดส เยอร์ดี้ชูเทน แล้วก็โยอีเฟียมันพร้อมลงสนามเหมือนเดิม ส่วนทีมเยือนฟอร์ตูน่าซิตทาร์ดตัวหลักที่ได้พักในบอลถ้วยอย่างคายเฮียซุย กองหน้าตัวเป้าจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง โดยเล่นเกมรุกร่วมกับทางดิมิทริออส ลิมนิออส แล้วก็คริสโตเฟอร์ พีเตอร์สัน เรทคู่นี้ PSV เป็นต่อ 2.5 PSV เหนือกว่ามากทั้งเกรดบอลฟอร์มช่วงหลัง และก็การทำคะแนนขึ้นมาทาบเฟยนูร์ดได้จากชัยชนะนัดล่าสุด การได้เล่นในบ้านนัดนี้น่าจะเปิดเกมรุกแบบเต็มสตีม อย่างไรก็ตามฟอร์ตูน่าซิตทาร์ดมาเยือนแบบไม่เปิดหน้าแรกแน่นอน และหลายเกมที่แพ้นอกบ้านก็แพ้ไม่เกิน 2 ประตู ด้วยเรทที่ค่อนข้างสูงแบบนี้ PSV อาจยิงไม่ถึง เพราะกลางสัปดาห์หน้าก็มีเกมแชมเปี้ยนลีกรออยู่ เต็มที่อาจจบที่ 2-0 ฟอร์ตูน่าซิตทาร์ดจะไม่แพ้เละเทะกลับออกไป คู่ที่ 6 ขยับมาที่เอเชียบ้านเรานะครับ ไปกันที่ซาอุดิอาระเบียโปรลีกมีเกมคู่ระหว่างอัลฮิลาลพบกับอัลชาบับในเวลา 21:50 น.อันดับในลีกล่าสุดอัลฮิลาลอยู่อันดับ 3 ของตาราง 6 นัดมี 14 คะแนน ขณะที่อัลชาบับอยู่อันดับ 12 6 นัดมี 6 คะแนน ฟอร์ม5นัดหลังสุดอัลฮิลาลกำลังติดเครื่องชนะมา 7 นัดติดในทุกรายการ โดย 2 นัดหลังบุกชนะแชมป์เก่าอัลอิติฮัด 2-0 แล้วก็บุกชนะอัลอักดูด 1-0 ในบอลถ้วยคิงคัพทางฝั่งอัลชาบับเพิ่งชนะในบอลถ้วยล่าสุด แต่ก่อนหน้านั้นไม่ชนะใครมา 5 นัดติดในทุกรายการ การเจอกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้อัลฮิลาลชนะได้ 4 นัด แต่นัดล่าสุดที่เจอกันจบที่ผลเสมอ 2-2 ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นจะไม่มีชูเอากานเซโลกองหลังทีมชาติโปรตุเกสที่บาดเจ็บ รวมถึงต้องเช็คฟิตซาเลมอัลดอซารีตัวรุกทีมชาติซาอุที่หากจำกันได้ในบอลโลก 2022 เขาคือคนที่ยิงประตูชัยให้ซาอุชนะอาร์เจนตินาไปอย่างพลิกล็อก 2-1 ขณะที่ทีมเยือนอัลชาบับจะขาดโมฮัมเหม็ดฮาบุสที่ติดโทษแบน ตัวเจ็บก็มีอับเดลราซักฮัมดัลลา อาลีมักคี แล้วก็นาวาบอัลซาดี การจัดทัพของทั้งคู่อัลฮิลาลตัวหลักที่ได้พักในบอลถ้วยทั้งดาวินนูนเยสอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลแล้วก็มัลคอมจะกลับมาเป็นตัวจริงในแนวรุกร่วมกับทางมาร์กอสเลโอนาร์โดที่เป็นดาวซัลโวของทีม แกนหลักอื่นอย่างเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชรูเบนเนเวส คาริดูคูลิบาลี เตโอเอกนองเดส รวมไปถึงผู้รักษาประตูยาซินบูนู พร้อมช่วยทีมทั้งหมด ทางฝั่งอัลชาบับมีตัวดังอย่างยานิกกาลาสโก อดีตแข้งแอตมาดริด จอร์จบราวน์ฮิลที่เคยอยู่กับเบอร์ลี่ รวมไปถึงยาซินอัตลี่ อดีตกองกลางเอซีมิลาน เลยเปิดให้อัลฮิลาลเหนือกว่า 1.75 สำหรับคู่นี้ อัลฮิลาลหมุนเวียนผู้เล่นได้ดี โดยที่ยังรักษาผลงานเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง นัดนี้กลับมาใช้ชุดใหญ่แบบเต็มสูบอีกครั้ง และเล่นในบ้านด้วย มีโอกาสได้เฮต่อเนื่อง โดยหากชนะได้ก็จะไล่บี้จ่าฝูงอัลนาเซอร์เหลือเพียงแค่คะแนนเดียว ส่วนอัลชาบับยังดูธรรมดาไปหน่อย ผลงานค่อนไปทางท้ายตาราง เกมลุกฝืดยิงได้แค่ 5 ประตูจาก 6 นัดแรก มาเจอกับอัลฮิลาลชั่วโมงนี้ยังไงก็รอดยาก น่าจะเป็นอัลฮิลาลที่ขึงเกมลุกใส่ไปเรื่อยๆลุ้นยิงชนะ 3-1 หรือถึง 4 ประตูต่อ 1 ได้เลย ต่อกันที่อาร์เจนตินาลีกาโปรเฟชชั่นแนลนะครับ เริ่มที่เกมคู่ระหว่างซานลอเรนโซพบกับเดปอร์ติโวเลียสตาลงสนามเวลาตี 5หรือว่าเช้าตรู่วันเสาร์ตามเวลาประเทศไทย อันดับในลีกล่าสุดซานลอเรนโซอยู่อันดับ 6 ของคาซูล่าโซน B 13 นัดมี 19 คะแนน ขณะที่เดปอร์ติโวเลียสตาอันดับ 1 ของคาซูล่าโซน B 13 นัดมี 27 คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดเจ้าถิ่นชนะได้ 2 นัดเสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ 2 นัด ขณะที่ทีมเยือนเลียสตาชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัด แต่ถ้าย้อนไปอีกก็ชนะได้ถึง 6 จาก 8 นัดหลังสุด ผลการพบกันที่ผ่านมาเคยเจอกันมาแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ เป็นเดปอร์ติโวเลียสตาชนะได้ 1 นัด แล้วก็เสมอ 1 นัด ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นซานลอเรนโซจะไม่มีมาเทียสเลลี่ แล้วก็นาอวนอาริอัสที่บาดเจ็บ ส่วนทีมเยือนเดปอร์ติโวเลียสตาขาดเพียงเอริกโทโวคนเดียว แล้วก็จะได้เปโดรามิเลสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามซานลอเรนโซน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่ชนะมาล่าสุดลงเล่นต่อไป โดยมีอเล็กซิสโคเอโยเป็นหน้าเป้า หน้าต่ำใช้ฟากุนโดคุลลี่ แล้วก็อีกตัวสำคัญในเกมรุกก็คือเอเซเกลเซรุติ ในตำแหน่งปีกซ้าย ทางฝั่งทีมเยือนเลสตาโจนาธานเอเลล่าที่ยิงไป 10 ประตูในฤดูกาลนี้จะจับคู่กับอเล็กซานเดอร์ดิอาร์ในแดนหน้าเหมือนเดิม เลทเปิดให้ซานโลเรนโซเหนือกว่า 0.5 สำหรับคู่นี้ โดยชื่อชั้นของซานโลเรนโซดูดีกว่า แต่ฤดูกาลนี้ผลงานไม่เข้าตานัก ตรงกันข้ามกับเดปอร์ติโวเลียสตาที่ฟอร์มแรงมาก โดยเฉพาะในช่วงหลังเกมรุกดีกว่าซานลอเรนโซชัดเจน แม้เจ้าถิ่นจะได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ แต่คุณภาพการเล่นไม่ได้เหนือกว่า งานนี้อาจได้แค่เสมอ มองว่าเดปอร์ติโวเลียสตาไปเยือนแบบมีทรงมีฟอร์ม จะยันเสมอ 1-1 กลับออกมาได้ ต่อกันที่เกมระหว่างอินสติติวโตพบกับโรซาริโอเซนทรัลในเวลา 7:15 น.ของเช้าวันเสาร์ อันดับในลีกล่าสุดอินสติติวโตอันดับ 10 ของคาซูราโซน B 13 นัดมี 15 คะแนน ส่วนโรซาริโอเซนทรัลอันดับ 2 ของคาซูราโซน B 13 นัดมี 27 คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดเจ้าถิ่นเพิ่งจะแพ้เลียสตา 0-1 ในนัดล่าสุด ก่อนหน้านั้นไม่แพ้ใคร แต่ก็มีเสมอไปถึง 3 นัด ส่วนโรซาริโอเซนทรัลชนะมาตลอด 5 นัดหลัง แล้วก็เก็บคลีนชีทใน 2 นัดหลังสุดอีกด้วย ฟอร์มดีมากๆ และในภาพรวมฤดูกาลนี้เป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่แพ้ใคร โดยชนะ 7 นัด และก็เสมอ 6 นัดจาก 13 นัดแรก ผลการพบกัน 5 นัดล่าสุดของคู่นี้โรซาริโอเซนทรัลชนะได้ 3 นัด แล้วก็เสมอ 2 นัด โดยจะเห็นได้ว่าในเกมที่เสมอกันเป็นเกมที่รังของอิสติติวโต ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นอิสติติวโตไม่มีดาเมียนพูเอบรา และก็ฟาคุนโดโซเรสที่บาดเจ็บ ขณะที่ทีมเยือนโรซาริโอเซนทรัลขาดผู้เล่น 3-4 รายที่เจ็บ พวกการอสกินตาน่าฮวนกีมิเนส เควินกูเตียเรส แล้วก็โทมัสโอคอนนอร์คาดการณ์ผู้เล่นที่ลงสนามเจ้าถิ่นอินสติติวโตนำมาโดยอเล็กซ์ลูน่าคนที่ยิงไป 8 ประตู จับคู่กับจอห์นกอร์โดบา ส่วนตรงกลางมีตัวสำคัญอย่างกัสตอนโรดิโกที่สอดขึ้นมายิงประตูได้ดี ทีมเยือนโรซาริโอเซนทันซูเปอร์สตาร์ของทีมในตอนนี้ก็คืออังเคลดิมาเรีย อดีตปีกทีมชาติอาร์เจนตินาที่ย้ายกลับมาร่วมทีมอีกรอบเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็ทำผลงานได้ดียิงไป 6 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 13 นัดแรก นัดนี้พร้อมทำเกมรุกฝั่งขวาเหมือนเดิม โดยคู่กองหน้าก็เป็นซานติอาโกโรเปสกับอาเรโยเวริส เลเปิดให้โรซาริโอเซนทันมาเหนือกว่าเล็กน้อย 0.25 โรซาริโอเซนทันไปเยือนแต่ลุ้น 3 คะแนนได้เต็มๆ เพราะว่าฟอร์มตอนนี้มั่นใจมากๆ แม้ยิงไม่เยอะแต่เก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ และการมีอังเคลดิมาเรียเป็นตัวทำเกมก็ทำให้เกมรุกมีโอกาสลุ้นต่อเนื่อง ส่วนเจ้าถิ่นอิสติติวโตผลงานลุ่มๆดอนๆ เกมรุกค่อนข้างฝืด ดูแล้วไม่น่าจะสู้ทีมเยือนได้ โดยจะเป็นโรซาริโอเซนทันรักษาฟอร์มเก่ง บุกเอาชนะได้แบบเบาๆ1-0 เหมือนกับ 2 นัดหลังสุดของทีม คู่นี้มองว่าทีมเยือนจะเก็บ 3 คะแนน และจบที่สกอร์ต่ำ คู่สุดท้ายเป็นเกมระหว่างนีเวโอบอยพบกับยูเนียนซานตาเฟ่ในเวลา 7:15 น.ของเช้าวันเสาร์ตามเวลาบ้านเรานะครับ อันดับในลีกล่าสุดนีเวโอบอยอันดับ 14 ของคลาซูราโซน A 13 นัดมี 11 คะแนน ส่วนยูเนียนซานตาเฟ่อันดับ 4 ของคลาซูราโซน A 13 นัดมี 20 คะแนน ฟอร์มพนัดหลังสุดนีเวโอบอยไม่ชนะเลยใน 5 นัดนะครับ โดยเป็นการแพ้และก็เสมอสลับกันมาตลอด นัดล่าสุดก็โดนอาร์เจนติโนสจูเนียร์ตบมา 3-1 ฝั่งทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่ดีกว่าเล็กน้อยตรงที่นัดล่าสุดกลับมาชนะดีเฟนซ่า 3-0 เป็นการชนะนัดแรกในรอบ 5 นัดหลังสุด การเจอกัน 5 นัดหลังของคู่นี้เสมอกันถึง 3 นัด แล้วก็มีชนะได้อีกฝั่งละนัด ความพร้อมล่าสุดนีเวโอบอยมีตัวเจ็บรายเดียวก็คือดาวิดโซเตโลแต่ว่าเอเวบาเนกาอดีตกองกลางบาเลนเซียกับเซบีย่ามาติดโทษแบนทำให้พลาดช่วยทีมเช่นกัน ส่วนทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่ไม่มีบูโน่พิตอนที่เจ็บจากนัดล่าสุดที่เหลือไม่มีใครที่จะพลาดช่วยทีมก็พร้อมลงสนามกันทุกคน คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามของทางฝั่งเจ้าถิ่นนิเวโอบรอยลูชาโนเอเลล่าจะเล่นเกมรุกร่วมกับทางการอสกอนซาเลสตรงกลางยังมีมาตินเฟรนันเดสจับคู่กับลูก้าเบรเกโดส่วนยูเนียนซานตาเฟ่คริสเตียนตาราโกเน่จับคู่กับอากุสตินโกราโชในแดนหน้าส่วนตำแหน่งของบูโน่พิตอนที่เจ็บล่าสุดน่าจะเป็นออกุสโตโซราลีได้เล่นแทน เลทเปิดมาให้เสมอกันสำหรับคู่นี้ โดยนิเวลโอบอยต้องการชนะอย่างยิ่งเพื่อขยับจากโซนท้ายให้ได้ แต่ปัญหาของทีมคือเกมรับที่เสียมากสุดในลีก 21 ประตูจาก 13 นัด ทางฝั่งยูเนียนซานตาเฟ่ฟอร์มอาจไม่ถึงกับดีมาก แต่การชนะนัดล่าสุดน่าจะช่วยให้มั่นใจพอสมควรในการมาเยือนเกมนี้ คู่นี้สูสีมาก มุมเสมอเปิดกว้าง แต่ถ้าจะมีทีมชนะยูเนียนซานตาเฟ่น่าจะได้ลุ้นมากกว่า ดังนั้นวัดใจเชียร์ทีมเยือนไปเลย มีโอกาสบุกชนะได้สัก1-0 หรืออย่างแย่ก็เสมอกลับออกไป สรุปแนวทางทั้ง 9 คู่ในวันนี้บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเอาส์บวกจะแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์1-3 เป็นสกอร์สูง ลาลิกาสเปน เกตาเฟ่จะเสมอจิโรนา1-1 เป็นสกอร์สูงต่ำที่ 2 ลูกพอดี ส่วนลีกาโปรตุเกสสปอร์ติ้งลิสบอนจะชนะอัลเวอร์กา 4-1 เป็นสกอร์สูงแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบร็กแฮมจะแพ้โคเวนทรี 1-2 เป็นสกอร์สูง เอเรดิวิซีฮอลแลนด์นะครับ PSV จะชนะฟอร์ตูน่าซิตทาร์ด 2-0 เป็นสกอร์ต่ำซาอุดิอาระเบียโปรลีกอัลฮิลาลจะชนะอัลชาบับ 4-1 แล้วก็ลีกสูงสุดของอาร์เจนตินานะครับ อาร์เจนตินาลีกาโปรเฟชชั่นแนลซานลอเรนโซจะเสมอเตปอร์ติโวเลียสตา 1-1 เป็นสกอร์สูง อินสติติวโตจะแพ้โรซาริโอเซนทรัล 0-1 เป็นสกอร์ต่ำ แล้วก็นีเซโอบอยจะแพ้ยูเนียนซานตาเฟ่ 0-1 เป็นสกอร์ต่ำ ครบถ้วนทุกคู่สำหรับโปรแกรมในวันนี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งกิจกรรมรับประกันวินบอลตายคู่ระหว่างเอาส์บวกกับดอร์ทมุนด์กดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างพร้อมรับตัวทีเด็ดแบบ VIP จากเรากันได้เช่นเคย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆรวยๆ กลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ในวันเสาร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาแล้วนะครับ ติดตามการวิเคราะห์กันได้เหมือนเดิม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ